ยาปลุกเซ็กส์ซื้อกินเองอันตรายถึงชีวิตจริงหรือไม่ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จาก Doctor Wellness ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ายาปลุกเซ็กหรือยาที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ในปัจจุบันที่มีการใช้กันเนี่ยจะเป็นยาที่มีส่วนช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปที่องคชาตได้ดีขึ้น เกิดการแข็งตัวได้ดีขึ้น โดยทั่วไปแล้วนะครับยากลุ่มนี้เป็นยาที่มีความปลอดภัย สามารถใช้รักษาได้จริง แต่ว่าควรจะต้องได้รับการดูแลหรือสั่งจ่ายโดยแพทย์นะครับ เพราะก่อนที่จะได้กินยากลุ่มนี้ ทางแพทย์นะครับจะต้องมีการประเมินก่อนว่าคนไข้ไม่มีภาวะหรือโรคที่เป็นข้อห้ามในการใช้ยากลุ่มนี้ จึงจะได้รับความปลอดภัยจากการใช้ยานี้ แต่ในปัจจุบันนะครับ ยากลุ่มนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายทางช่องทางออนไลน์ หรือบางท่านได้รับมาจากเพื่อนนะครับ โดยที่คนไข้เองไม่รู้นะครับว่าตัวเองมีข้อห้ามในการใช้ยากลุ่ม